สไตล์จุกสวัสดีครับ เช้าๆก็อยู่กันที่ มองดูวัวคาเฟ่ที่ทองแสนขันนะครับ นะฮะก็มา พอดีน้องสาวไป เปิดบูธขายของกันใน ที่มองดูวัวนะฮะคาเฟ่เนาะนะครับ มีสินค้าประดิษฐ์ประดอย นะครับ ไปเปิดบูธขายกันเนื่องในงานอะไรผมก็ลืมถามไปนะครับนี่เก็บบรรยากาศ นะครับมองดูวัวนะครับ สถานที่นะครับ เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารนะครับจุดชมวิว นะครับไปนั่งไปดื่มไปกินกันนะครับ แล้วก็มี ส่วนของ อะไรนะฟาร์มวัวนะครับมีฟาร์มวัวอยู่ด้วยนี่ก็เป็นบรรยากาศใน บริเวณ มองดูวัวคาเฟ่นะครับที่อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผมก็ไปมาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ เริ่มแรกๆนะครับตอนนี้เขาก็ ตกแต่งนะฮะประดับประดา ต้นไม้ภูเขาธารน้ำอะไรกันต่างๆนะครับไม่ใช่ภูเขาสิภูเขาธรรมชาตินะครับ <laughs> ลืมไปว่าภูเขาเป็นภูเขาธรรมชาตินะฮะ นะครับนี่ก็เป็นบางส่วนนะครับที่ เขาได้ ขุด คลองทำบรรยากาศ ให้น่าท่องเที่ยวนะครับ มีอาหารอร่อยนะครับ นะฮะสายคาเฟ่ แวะกันได้ที่มองดูคาเฟ่มองดูวัวคาเฟ่นะครับผมก็พูดพร่ำทำเพลงพร่ำเพ้อไปเรื่อยนะครับ นี่ก็บรรยากาศบางส่วนนะครับ ที่ มองดูวัวคาเฟ่นะทองแสนคันนะครับ ก็ยังมีการพัฒนานะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นร้านอาหารกันอีกหลายอย่างนะครับ มาชมวัวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มวัวที่อยู่ ตรงข้ามกันนะกับ มองดูวัวคาเฟ่นะครับก็มี วัว กี่ ร้อยตัวไม่แน่ใจนะครับ ก็ ไป นั่งชมวิวนั่งกินบรรยากาศทานอาหารไปด้วยมองดูวัว ครับต้นคลิปก็มองดูวัวนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูควายนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันบางส่วนนะครับ นะฮะเป็นภาพ นิ่งนะฮะ ที่มองดูวัวคาเฟ่อำเภอทองแสนขันนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนี้ก็พามาชมควายกันนะครับ ไปกันที่ บ้านห้วยมุ่น อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ปล่อยน้ำ นะฮะให้ หญ้านะครับ แล้วก็เลี้ยงควายไปด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ต้นคลิปนะฮะพาไปดูวัว ท้ายคลิปพามาดูควายนะครับ นี่ก็ ประมาณสัก 30 กว่าตัวนะครับ ที่ ลูกพี่ลูกน้องผมเขาเลี้ยงไว้นะครับสำหรับควายนะครับ นี่ก็เห็นบางส่วนนะครับ บอกว่าให้ตั้งใจถ่ายภาพ ให้ดีๆ มันจะได้ทำคลิปสวยๆงามๆนะฮะเขาก็ถ่ายอย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> ก็เลย อ่ะ ขอบคุณที่ถ่ายมาให้เท่านั้นเองเนาะ <laughs> ก็พาชมภาพบรรยากาศนะครับ ธรรมชาตินะครับ ฝูงวัวฝูงควายนะครับ ดูแล้วก็สบายใจนะครับนี่ก็ไปตัด หญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรนะ โอ้ผมไม่เลี้ยงควาย ผมเรียกไม่ถูกนะครับหญ้าอะไรนะที่เอามาให้วัวให้ควายกินนะครับ ปลูกหญ้า เมื่อปลูกหญ้าแล้วก็ต้องเจาะบาดาลรดน้ำ นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการดึง น้ำนะฮะใช้ไฟแสงอาทิตย์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์เนาะนะครับในการ ปลูกผัก เอ้ยไม่ใช่ปลูกต้นหญ้านะครับให้ควายกินนะครับ ก็เป็น ภาพกิจกรรมบางส่วนนะครับจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ มองดูวัวแล้วก็มามองดูควายกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ